เอาละเว้ย
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด
กระทรวงเวทมนต์ วันนี้ วันไว้หนุ่ม ไว้หนุ่ม
เดี๋ยวรู้จักปู่เลย ปู่
บอกนี่
ออกแล้ว
ตี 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 ตี
เอาเลยเอาเลย
ขอเสียงให้ปู่มหามุนีหน่อย
โอ้ย
ของแท้ว่ะล้มเท่าไหร่ก็ลุกอะครับน้องๆ
ไม่มีอ่อนข้อไม่มีอ่อนข้อ เตะรถ
นี่ไงนี่ไงกินเขานะ
ส่งกันการมาดิ มาดิ
นี่ไง
มาดิ
สุดๆนะหัวใจแกสุดๆนะอายุ102อุ้ย
มีอนุมานคุกฝุ่นเว้ยลุกได้ล้มแล้วอย่าซ้ำนะ
ไม่ได้มีดีแค่ไสยศาสตร์
ตามวิรุมหา
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ของ ตี อุ้ยมาเพื่อเป็นกำลังใจได้
ล้มแล้วอย่าซ้ำนะ
โอ้เดี๋ยวลุกขึ้นมาพังงาดนะแต่ไม่
โอ้อย่าซ้ำ
จริงอาจารย์ยอดก็พยายามเดินบทบี้ครับตี ตี ตี ตี
อ๋อ
จะจูบกันแล้ว
แม่
ปู่บอกวันนี้ไม่ตลกครับปู่เอาจริงนะ เหลือเวลาอีก2 นาทีครับ2 นาทีเท่านั้นครับ
ผ่านไปเพียงแค่1 นาทีครับปู่ มีคาถาอะไร
ใครชอบคู่นี้ส่งเสียงดังๆหน่อย
มีของดีอะไรใช้ให้หมดปู่
มวยวัยหนุ่มไม่ได้แค่ราคาคุยฮะ มาแล้วอาจารย์ยอดจดต้องจับพยายามจะเอาปู่ไม่ยอมฮะปู่อะไรก็สวยก็เล็กกว่าแล้วไงอะเล็กกว่าแล้วไงอะอายุเยอะกว่าเว้ย
มาดิ โอ้ยังไง
ตี โอ้โห
ปู่บอกยอดอย่าตัดล่างเดี๋ยวช่วงล่างกูไม่ดี
แกอาจจะหาธรรมะนั่งอยู่ครับปู่ฮะ โอ้ยปู่สุดยอดเลยปรบมือเป็นกำลังใจปู่อีกทีมา มหามุนี
หายใจลึกๆปู่ 4
ค่อยๆได้ครับค่อยๆได้ครับอายุแกต้อง102 ปีนะเข้าใจแกหน่อยนะฮะ คู่นี้ให้แกได้พักหายใจกันหน่อยฮะ
ปู่บอกหัวใจกูใหญ่กว่าตับกูขออีกที
เอาละครับ
ขอ ปู่อย่าล็อกคอกูเลยอย่าล็อกคอต่อยกูเปล่าอย่าล็อกคอกูเลย
ปู่คิดในใจเอาไหมวงนอกอาจารย์ย้อด
โอ แม่กรรมการยังไงต้องยุตินะครับ
โอเคปรบมือให้ทั้งคู่หน่อย
แม่ก็ต้องเซฟไว้ก่อนครับเรื่องการหายใจครับหายใจไม่ทันไม่ทั่วท้อง
แกนี่102 ปีต่อยได้ขนาดนี้นี่สุดยอดนะฮะ